สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับคุณครูอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เราจะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ โดยคุณครูหน่อยนะคะ คุณครูสายยนต์วงศ์เสงี่ยมค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆ เราจะมาเรียนเรื่องสมบัติทางกายภาพของวัสดุนะคะ ตัวชี้วัดนะคะว 2.1 ป 4/1 เปรียบเทียบสมบัติทางกายภาพด้านความแข็ง สภาพยืดหยุ่น การนำความร้อน และการนำไฟฟ้าของวัสดุ โดยใช้หลักฐานเชิงประจักษ์จากการทดลองของวัสดุ ไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ สมบัติทางกายภาพของวัสดุนะคะ สิ่งของรอบๆตัวเรา ทำจากวัสดุต่างๆ ได้แก่ ผ้า แก้ว พลาสติก ยาง ไม้ อิฐ หิน กระดาษ และโลหะนะคะ ซึ่งวัสดุเหล่านี้มีสมบัติทางกายภาพบางอย่างเหมือนกันนะคะ บางอย่างแตกต่างกัน วัสดุประเภทแก้ว และไม้ต่างก็มีความแข็งเหมือนกัน แต่แก้วแตกง่ายกว่าไม้ค่ะ ลักษณะของสมบัติทางกายภาพของวัสดุนะคะ นักเรียนดู จากภาพนะคะ แก้วเป็นวัสดุที่มีความแข็งนะคะ เด็กๆ แต่แตกง่าย ส่วนไม้เป็นวัสดุที่มีความแข็ง และไม่แตกหักง่ายนะคะ เด็กๆ เด็กๆ คะ วัสดุแต่ละชนิดมีความแข็งแตกต่างกันนะคะ วัสดุชนิดใดที่ทนต่อแรงขูดขีด เราเรียกวัสดุนั้นว่าเป็นวัสดุที่มีความแข็งนะคะ ส่วนวัสดุที่มีความแข็งมากกว่าจะขูดวัสดุที่มีความแข็งน้อยกว่าให้เป็นรอยได้ ตัวอย่างเช่นนะคะ เมื่อเรานำตะปูขูดบนแผ่นพลาสติก พบว่ามีรอยขูดบนแผ่นพลาสติก แสดงว่าตะปูมีความแข็งมากกว่าแผ่นพลาสติกนะคะ หรือเมื่อนำตะปูขูดบนไม้บรรทัดเหล็ก พบว่าไม่มีรอยขูดบนไม้บรรทัดเหล็กนะคะ แสดงว่าตะปูกับไม้บรรทัดเหล็กมีความแข็ง นะคะ ไม่แตกต่างกันค่ะ จากภาพนะคะ นักเรียนลองสังเกตดูมีภาพอะไรบ้าง นะคะ ภาพแรกนักเรียนดูนะคะ เป็นครกหินนะคะ ครกหินนี้เป็นวัสดุที่แข็งนะคะ ต่อไปเป็นขวดพลาสติก เป็นลักษณะขวดที่ใสนะคะ ยืดหยุ่นได้นะคะ แก้วน้ำนะคะ เป็นวัสดุที่แข็งแต่แตกง่ายนะคะ เวลามันหล่นนะคะ ภาพของทัพพีไม้ อันนี้เป็นลักษณะแข็งเช่นกันนะคะ อันนี้ไม่แตกหักง่ายนะคะ ใช้ประโยชน์สำหรับตักข้าวหรือว่าตักอาหารได้ และภาพสุดท้ายเป็นไม้บรรทัดเหล็กนะคะ แข็งเช่นกันค่ะ นอกจากวัสดุจะมีสมบัติด้านความแข็งแล้วนะคะ เด็กๆ วัสดุบางชนิดเนี่ยยังมีสมบัติด้านสภาพยืดหยุ่นได้ เช่น เด็กๆคะ เวลานักเรียนเด็กๆกระโดดบนแทรมโพลีนเนี่ย ซึ่งเป็นเครื่องเล่นที่ทำจากยาง มันเป็นวัสดุที่ยืดหยุ่นได้นะคะ เด็กๆ วัสดุแต่ละชนิดมีสภาพยืดหยุ่นแตกต่างกันนะคะ วัสดุชนิดใดที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างเมื่อมีแรงมากระทำและสามารถกลับคืนสู่รูปร่างเดิมได้ เมื่อหยุดออกแรงกระทำนะคะ เราเรียกว่าวัสดุนั้นมีสภาพยืดหยุ่นนะคะ แต่ถ้าวัสดุชนิดใด ที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง เมื่อมีแรงมากระทำแต่ไม่สามารถ กลับคืนสู่รูปร่างเดิมได้ เมื่อหยุดออกแรงกระทำนะคะ เราเรียกว่า วัสดุนั้นไม่มีสภาพยืดหยุ่นค่ะ วัสดุที่มีสภาพยืดหยุ่น จะหมดสภาพความยืดหยุ่นได้ หากออกแรงกระทำมากเกินไป ออกแรงกระทำบ่อยๆ หรือออกแรงกระทำเป็นระยะเวลานานๆนะคะ จากภาพนะคะ เป็นวัสดุนะคะ หรือเรียกว่าสายรัดนะคะ สายรัดของทำจากยาง ซึ่งเป็นวัสดุที่มีสภาพยืดหยุ่นนะคะ นอกจากวัสดุนะคะ จะมีสมบัติด้านความแข็งแล้วนะคะ สภาพยืดหยุ่นแล้ว วัสดุบางชนิด ยังมีสมบัติด้านการนำความร้อน เช่น ของใช้บางชนิดในครัวที่ต้องใช้ความร้อนในการทำให้อาหารสุกนะคะ ก็ต้องทำจากวัสดุที่นำความร้อนได้ ตัวอย่างเช่นนะคะ กระทะทำวัสดุที่นำความร้อนได้ดีนะคะ อย่างเช่นนักเรียนเคยทำขนมครกนะคะ เราก็ต้องมีภาชนะที่นำความร้อนได้ดีนะคะ ในการเจียวไข่ หรือการทำขนม ต่อไปหม้อนะคะ เป็นภาชนะที่ ต้องนำความร้อนได้ดีนะคะ นี่คือสิ่งที่ ต้องใช้นะคะในการนำความร้อนได้ดี ประเภทนี้ค่ะ วัสดุแต่ละชนิดเมื่อได้รับความร้อนแล้ว ยอมให้ความร้อนผ่านได้ไม่เท่ากันนะคะ วัสดุที่ ยอมให้ความร้อนผ่านได้ดีเราเรียกวัสดุนั้นว่า ตัวนำความร้อน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นวัสดุประเภทโลหะนะคะเช่น เงิน ทองแดง เหล็ก และอลูมิเนียมนะคะ ส่วนวัสดุที่ไม่ยอมให้ความร้อนผ่านได้ เราเรียกวัสดุนั้นว่า ฉนวนความร้อนค่ะ ซึ่งวัสดุที่เป็นฉนวนความร้อนเช่น แก้ว พลาสติก ผ้า กระดาษ กระเบื้องและไม้ค่ะ จากภาพนะคะนักเรียนดูกระทะใบนี้นะคะ ทำจากอลูมิเนียมซึ่งนำความร้อนได้ดี ส่วนด้ามของกระทะนะคะ ทำจากพลาสติกนะคะซึ่งเป็นฉนวนความร้อนเมื่อนักเรียนสังเกตนักเรียนทำกับข้าวที่บ้านนะคะเราจับที่ด้ามของกระทะ นะคะมันจะไม่ร้อนเพราะมันคือฉนวนความร้อนค่ะ นอกจากวัสดุ จะมีสมบัติด้านความแข็งแล้วนะคะสภาพยืดหยุ่นและการนำความร้อนแล้ว วัสดุบางชนิดนะคะยังมีสมบัติด้านการนำไฟฟ้าได้ซึ่งของใช้บางอย่าง ต้องทำจากวัสดุที่นำไฟฟ้าได้ค่ะ นักเรียนสังเกตจากภาพนะคะ เป็นการชาร์จไฟฟ้าเข้าโทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะ จากนั้นสายปลั๊กไฟมันก็จะมีฉนวนความร้อนส่วนด้านในมันก็จะเป็นตัวที่นำความร้อนหรือว่านำไฟฟ้าเข้าสู่สิ่งของที่เราต้องการจะใช้นะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ วัสดุแต่ละชนิดนะคะสามารถยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้แตกต่างกัน วัสดุบางชนิดยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ดี เราเรียกวัสดุนั้นว่า ตัวนำไฟฟ้านะคะเด็กๆ เช่น นักเรียนดูนะคะก็จะมีเงิน ทองแดง เหล็กทองคำอลูมิเนียมนะคะซึ่งส่วนใหญ่เป็นวัสดุประเภทโลหะทั้งหมดเลยค่ะเสร็จแล้วนักเรียนดูเงินนะคะเงิน ทองแดง เหล็ก ทองคำอลูมิเนียมนะคะทั้งหมดนี้นะคะตัวอย่างเป็นตัวนำไฟฟ้าได้ดีค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะนักเรียนมาดู วัสดุที่ไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้นะคะ มีอะไรบ้างเราเรียกว่า วัสดุ นั้นว่าฉนวนไฟฟ้า นะคะนักเรียนดูภาพประกอบนะคะ ตัวอย่างนะคะเมื่อสักครู่นี้ก็คือทองแดงจะนำไฟฟ้าได้ดีแต่ถ้าเป็น ฉนวนไฟฟ้านะคะเป็นลักษณะของยางเทียมนะคะเป็นสีสีสันสวยงามนี้ มันจะเป็นฉนวนไฟฟ้าได้ดีที่สุดนะคะเพื่อป้องกันอันตรายให้กับผู้ใช้ นะคะ พวกนี้ก็จะได้แก่พวกพลาสติก ยาง ไม้ ผ้า กระดาษและก็แก้วนะคะเด็กๆตัวอย่างทั้งหมดนี้คือฉนวนไฟฟ้าค่ะ หลังจากที่เราเรียนมาทั้งหมดแล้วนะคะเรื่องทางกายภาพนะคะสมบัติของวัสดุนะคะสิ่งของรอบๆตัวเราทำจากวัสดุต่างๆ ซึ่งวัสดุเหล่านี้มีสมบัติทางกายภาพบางอย่างเหมือนกันนะคะบางอย่างแตกต่างกันค่ะเช่น วัสดุมีความแข็ง วัสดุมีสภาพยืดหยุ่น วัสดุที่มีสมบัติด้านการนำความร้อนและวัสดุที่มีสมบัติด้านการนำไฟฟ้าค่ะเด็กๆ นะคะเด็กๆคะหลังจากที่เราเรียนนะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะเรื่องสมบัติของวัสดุนะคะนักเรียนสามารถโหลดใบกิจกรรมเรื่องสมบัติทางกายภาพของวัสดุ ได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะเพื่อเป็นการฝึกและทบทวนความรู้ที่ได้เรียนมาในครั้งนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ